กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเชฟตัวน้อยของเรา
วันนี้นะครับเราจะมาทำขนมหวานๆชื่นใจสดใสแบบไทยๆกันครับ
ก็คือทับทิมกรอบ วันนี้เราทำสองอย่าง คือทับทิมกับมรกตกรอบ วิธีทำง่ายมาก เราใช้แห้ว เราปลอกเปลือกล้างให้สะอาด ต้มให้สุก ถ้าเราชอบสีเขียว เราก็ใช้น้ำหวานสีเขียวนะครับ ยากไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ยากเลย แช่ไว้สัก 15 นาที
หลังจากที่ครูเหน่งนะครับเอาแห้วไปแช่น้ำหวานให้เราเสร็จเรียบร้อยมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับแล้วเราก็จะมาชุบแป้งมันให้มันเป็นทับทิมกรอบครับ
หอมมากเลยครับเพื่อนๆหอมมากหอมมาก
ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราคลุกกับแป้งมันสำปะหลังเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ลงไปในหม้อน้ำเดือดกระชอนคนๆนะครับเพื่อไม่ให้ติดกัน ระหว่างที่เรารอทับทิมกรอบสุกนะครับ เราก็จะเอากะทิสูตรนี้เราใช้ประมาณ1ถ้วยนะครับ เราเอากะทิตั้งไฟนิดนึงพอให้เดือดแต่อย่าเดือดจัดนะครับเดี๋ยวกะทิจะแตกมันเราต้องการกะทิให้แค่สุกก็พอ ทีนี้เราก็ทำน้ำเชื่อมโดยการใช้น้ำตาลทรายต้มกับน้ำเปล่านะครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่ามันสุกแล้วครับ
เมื่อสุกแล้วเนี่ยแป้งมันจะใสนะครับแต่แห้วนั้นเราต้มมาแล้วรอบหนึ่งมันสุกอยู่แล้วครับ
เสร็จแล้วครับเพื่อนๆโอ้โห หอม
และแล้วขนมทับทิมกรอบและมรกตกรอบของเราก็เสร็จเรียบร้อยสวยไหมครับ
สวยครับ
เอาละทีนี้เราจะมาลองชิมกัน เอาละทีนี้คุณเอกจะผสมกัน2สีนะแล้วเราก็ใส่อะไรเอ่ย
กะทิ
กะทิที่เราต้มสุกแล้ว
น้ำเชื่อม
แล้วเราก็ใส่น้ำเชื่อมลงไปแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับน้ำแข็ง
โอ้ยเห็นแล้วอยากกินเล้
โอ
ย
ใครอยากชิมบ้างเอ่ย สุดยอดอร่อยมากครับเดี๋ยวเด็กๆลองชิมกันนะครับ
อร่อยมากครับ ทั้งอร่อยแล้วก็ได้ความรู้เลยนะครับเพื่อนๆ
ถ้าเพื่อนๆอยากจะสนุกแล้วก็อร่อยแบบนี้ก็ต้องติดตามดูในช่วงชวนกันเก่งยกแก๊งเย้